สวัสดีครับ ผมชื่อราชนนท์กองโฉมครับชื่อเล่นชื่อว่าดรีมครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นสามเณรน้องใหม่ครับ อยู่ชั้นปรัชญาชั้นปีที่1ครับผม
ครับผม เพิ่งมาเลยทีเดียวนะครับเรามี
ใช่ครับ
ความคิดหรือมีอะไรบางอย่างที่น่าจะเป็นเหตุผล support นะในการที่เราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ
ผมได้เห็นแบบอย่างแรกเลยครับ จากคุณพ่อเจ้าอาวาสของผมครับ แล้วก็
ครับผม
อย่างที่สองก็คือรุ่นพี่ที่เข้ามาเป็นสามเณรก่อนผมครับผม แล้วผมก็เห็นว่าเขานี่สุดยอดมากเลยครับ อยากจะมีแบบอย่าง
ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เห็นตัวอย่างดีๆเนาะก็เลยอยากจะก้าวตามเข้ามานะครับก็คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ของเราด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายและฝากอะไรสักนิดหนึ่งกับคุณผู้ชมที่รับฟังเราอยู่ทางบ้านครับผม
แน่นอนครับสำหรับพวกเรา ขึ้นชื่อว่าเป็นสามเณรแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราคือคำภาวนาแหละครับผมเพราะว่า
สำคัญมากนะครับ
พวกเราเนี่ยยังคงต้องเดินทางในกระแสเลือดนี้อยู่ครับแล้วก็ทุกคนก็รู้ว่ามันมีความยากลำบากแต่ที่สุดแล้วเราจะผ่านไปได้โดยอาศัยคำภาวนาของพี่น้องและก็คำอวยพรจากพระเป็นเจ้าครับ